กิจกรรมสร้างสุขโรงเรียนผู้สูงอายุบ้านรังแร้งครับ
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม ลมแรงมาดมทั่วทั้งป่า ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม ลมแรงมาดมทั่วทั้งป่า ให้เขาดมให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งหรือไทยเขาได้ฟังเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวไหม พอเขาชื่นพอเขาชมจะอยากให้หลงงมงายที่เขาเล่งว่าแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของ เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม ลมแรงมาดมทั่วทั้งป่าส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม ลมแรงมาดมทั่วทั้งป่า
ชูมือสูงๆหน่อย โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณทีมงาน นักบริบาลจาก
โอเคครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลสร้างถ่อครับ วันนี้ท่านติด ประชุมนะครับ ก็เลยเอาช่วง ก่อน 10 โมงครับผม
ครับจากโครงการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพชมรมผู้สูงอายุ
พี่น้องที่เคารพครับนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮ้า อีพ่ออีแม่นะครับที่มาในบริเวณวัด
บ้านแดงโท รังแรงป่าฝา
หมู่8นะครับมื้อนี้นะครับเนื่องจากความเป็นไปเป็นมานะครับ
จะปีงบประมาณ 2568 ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ว่าเป็น